นกเจ้าพี่น้อง อากาศกำลังดีๆ เรียบร้อย หมานครับมื้อนี้ แต้มแรก สวัสดีครับพี่น้อง กี้นี้ยิงนกเจ้าครับ อยู่ปู๊น ง่าไม้แห้งๆ ครับ ปู๊น งามปู๊น ถืกอยู่ มื้อนี้เอาลำโพงมานำพี่น้อง <coughs> มากับ CZ 457 พรีเมียม นกเขาขันหลายอยู่มื้อนี้ อากาศดีดี แต่ว่าลมแหน่จักหน่อย โอ้ เสียงนกเขาสวดๆ อยู่ พาพี่น้องไปเบิ่งครับ คือสิบ่พลาดดอก โอ้ย เขาเจ้า เขาบ่งามเว้ย ท่งนี่ <coughs> น้ำยังมีอยู่ เขามันบ่งาม แดดอ่อนๆ ยามมื้อเช้า ทางบ้านลมหนาวแล้วพี่น้อง อากาศดีคัก เฮ้ย เอ้ย บ่ทันอ้วน โอ้ อ้วนอยู่เว้ย หมานครับ แต้มแรก นกเจ้า โอ้ นิ่งอยู่หนทาง ต้นยูคา เด้ ขี่รถหายิงนกเจ้าไปเรื่อยพี่น้อง จั่งสิเปิดลำโพงนกเขา นกเขาครับพี่น้อง โอ้ย ง่าไม้บัง ถืกบ่น้อ วันนี้เนาะ โอ้ย ยิงนกถืกบ่อยู่ ขนแตกหมดเลยนะ เนี่ย พุ้น ขนปลิวกุบถีบอยู่ โอ้ย ยิงนกเขาบ่อยู่พี่น้อง ยิงอยู่งานนะครับ โอ้ย เห็นแต่ มีแต่ขนแตกวัด นกบินเข้าในป่า คือสิลงในป่าคือ โอ้ย เข้าไปเอาก็บ่ได้ พู้นนกเจ้าตัวหนึ่งบินอยู่พุ้นครับ เดี๋ยวยิงนกเจ้าตึกโตกัน นกเจ้าพี่น้อง ไกลเติบอยู่ จัก 70 เมตรพุ้นละคือ เรียบร้อย โอ้ย ค้างเนาะ มันนี่เนาะ โอ้ย นกลงเลยบัด ตาย ตาย อยู่หั่น ค้างอยู่นี่ นี่ นี่ เห็นไหนล่ะ เอาได้บ่ ยิงนกจอครับ โอ้ย ปลายไม้สูงๆ กว่าหมู่พุ้นครับ ยิงอยู่ปลายกุง ไกลเติบอยู่ ย่านนกค้างง่าไม้อยู่เดี๋ยวนี้ ลมแฮง เดี๋ยวไปเก็บตัวครับพี่น้อง ไปหาตัวครับ โอ้ นี่อยู่ปลายกรง โอ้ย เขาบ่งามเว้ย น้ำก็ยังหลายแต่ว่า โอ้ ลงอยู่เว้ย ว่ามันสิค้างต้นไม้ ตกอยู่พี่น้อง ตกอยู่ โอ้ย บ่ตาย ถืกปีก หมานครับ แต้มที่สอง พาพี่น้องออกเลาะต่อครับ โอ้ โค้งเมือพุ้นละ หาหมานอีก แดดลมแฮงไหม บ่พ้อนก ลมแฮง พาพี่น้องเดินต่อครับ เมือทางบ้านเฮาพุ้นละ ต่อนกเขาก็บ่เข้าพี่น้อง มาอยู่บ่ได้ยิง โอ้ย ลมแฮง เข้าบ้านแล้วพี่น้อง มื้อนี้สองแต้มนกเจ้า ของนาเขาเจ้าก็มานาละ อยู่หลังบ้านนี่ครับ ได้นกเจ้าสองแต้ม ยิงนกเขาบ่ถืก ถืกอยู่ ไปลงป่า บ่ได้นำหาเอาซ้ำ หามันก็หาบ่เห็น สวยแล้วพี่น้อง ได้เข้าบ้านแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ ไปพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม คลิปหน้าก็ติดตามใหม่คือเก่าละครับพี่น้อง บรรยากาศลมเซยๆ อยู่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ